ครับ
เออมาข้าจะเบาหรือจังทันเราว่าแรงแรง
เอฟซีแตงโม
เออ จะไปอยากเบาละเอาอวยพรให้ลูกหลานสักคนจะเบาว่าว้าจังนั้นคักเนาะ เอาทำให้โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้ออายุวันนะสุขภาพรัสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์กิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ หายเงินไหลน้องหายทองไหลมาเออเอาได้บุญบารมี แต่ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างเด้อ เออเอาเอาเจ้าดีไม่แห้งหมด ข้าจะเว่าหลายว่าท่าน อะไรถือว่าว่างขัน ขันตกขันแตก
อืม
น่าเราเอาเรื่องแต่ อันไหน ใครน่ะ
ใคร
หูจักว่าเขาเป็นใครเป็นใครถึงว่า เขาเป็นใครก้อนหินน่ะนะ เออก้อนหินกายสิทธิ์
อืม
เขียนฉลากไว้หูจักว่า
อืม
ผู้รับความเห็นเป็นเลขเก้า
อืม
ผู้รับความเห็นเป็นเลขห้า
ค่ะ
ผู้รับความเห็นเป็นเลขศูนย์ ผู้รับความเห็นเป็นเลขหก พออะไรว่าเหมือนชาวอาจารย์ ได้ถึงหอดเก้า หาว่าแหลมันทัวชาวพอ มันก็จังทางแล้วหันพ่อว่า
อืม
เอา ให้ว่าเลขร้อยโตปล่อยร้อยห้าสิบ
อืม
ปล่อยร้อยห้าสิบ บาทนี่ไม่ใครขึ้นมาอีนั่งหลาได้ไป เออทางเฉยกับสำคัญกับหนังว่าว่าเฉยได้
อืม
ขุดหลุมลงไปไง ไปพ่อของดีอ้นขึ้นมาอ้นขึ้นมาอ้นขึ้นมา นั่นแหละของดีอีนั่งหลาเริ่มเริ่ม
อืม
เอามารักถึงรักษาไว้ของดี จะเป็นสิริมงคลเพิ่นว่าสิริมงคล
อืม
นั่นแหละเพิ่นให้ไปตั้งเรื่องมาน่ะ พระสังกัจจายด้วยบารมีเก่าของอีนั่งหลาแล้วลูกเด้อ เลขก็มีว่านี่ทะลักขึ้นมาว่าว่าว่าจะเห็นถือร่าแรง
อืม
ก้อนหินถือร่าแรงกับพ่อขึ้นมา เออเป็นไปเนาะว่ากันว่า ว่านี่ฉลากไปตัวไหนหูจักว่ามหาแห่ง มหาแห่งกับสงสัยคือกัน
ครับ
ไอ้เขากูจะของทวน หาเก้ากูคักคัก มหาแห่งเราพ่อหูจักกูเรา
เออ
ไม่ในใจคิดอะไรอยู่ แม่นเขาของกูคักคักแล้ววะเห็นคักป่านกูว่าน้องแล้วเอาแท้แท้ว่าทาง เอาห้าเก้าแท้แท้ว่าทางมาหาแห่งหวาเลย วัดนี้พอได้มาเบิ่งมาพิจารณา
อืม
แมนไม่เลขหาไม่หรือ
อืม
อืม
เป็นเลขหาแล้วลูกเนาะ
ครับผม
เป็นเลขหาเขาฉลักไว้เลขหากับเลขเจ็ดสิ
เลขหยังก็ปู่
เลขหากับเลขเจ็ด
อืมห้าเจ็ด
อืม
เออไม่หาไม่เจ็ด
โอ
แล้วก็ไม่เก่าพอ
้
อืมมีห้ามีเจ็ดมีเก้า
มีห้ามีเจ็ดมีเก้า อยู่ในใครไหวนั่นมีเลขห้าแล้วก็มีเลขเจ็ดแล้วก็มีเลขเก้าถ้าคนไม่มีบารมีจะมองไม่เห็น
ครับผม
ไม่หาไม่เจ็ดแล้วก็มีเลขเก้ามาล่ะพี่เห็นได้ของดีแล้วลูกแล้วของดีของขลังรวมพลังกันเข้าเป็นหนึ่งเดียวเป็นก้อนหินเป็นก้อนหินก้อนหินศิลาแรงเพื่อน
อืม
อืมคักแล้วคู่ขาคือว่าได้คือว่าอีพอคือหักร่ำเอียงแท้อีพอคือว่าไปเขาฝันคือไปบอกแต่ผู้บนห้างเพิ่นไม่แต่พันว่าให้พอสินะนั่นแหละจากของว่าเฮ็ดว่าสั่งมันกับว่าได้แล้วลูกเราอธิษฐานบาดเฮาว่าของจักอดีตชาติเฮาเป็นหยังมาเออเฮาเกิดมามีหูมีตามีแขนมีขามีวาจาพูดมาวาจาศักดิ์สิทธิ์อืมเฮาก็เฮ็ดเอาแต้มเอาอันไหนมันดีเฮาก็ไปกราบไปไหว้คารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองบ่เห็นตัวแล้วก็พิสูจน์ไม่ได้อืมสิ่งลึกลับพิสูจน์บ่ได้แล้วลูกเนาะปูตาเป็นผู้จังไหนปูตาเป็นผู้จังไหนนะคะไม่มีใครเห็นพ่อหรอกด้วยจิตนะลูกด้วยจิตด้วยญาณอืมนั่งด้านนั่งสมาธิเป็นจิตวิเศษที่ใครมองไม่เห็นนั่นแหละให้พิจารณาเอาปฏิบัติเอาเพชรเอาเพ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเฮามันเป็นคือฉายร่มนี่แหละเป็นคือฉายร่มเรานี่แหละคือจิตลูกพยายามฝึกจิตให้มันได้ฝึกจิตคือหยังฝึกจิตว่าให้ควายเขฝึกจิตฝึกจิตจะของได้ให้ระวังเออสิไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ให้มันได้ก๋วยเตี๋ยวได้ให้มันได้ตำบักหุ่งหลายอืมนั่นแหละควายเขอืมพวกเราคนยางไปป๊าดเจ้าคือผู้งามแท้ว่ากันน้องตัวเองอ้าวอย่าถุนนะอย่าให้ถุนเขามันคือผู้งามแท้เขาตัวไงดีใจว่ากันว่าเขาหน่อยที่แท้น้ำว่าอาบสามมือผมกับว่าหวีตูมขึ้นรถเป็นตั้งแต่บางคนรับความจริงไม่ได้ขั้นเขาว่าผู้หายเครียดรถคนอืมสังเกตว่านักว่าเทียถวายหน่อยป้าพอไงหนูว่าผู้หายใช่ว่าเป็นแต่เครียดเครียดให้เขาได้ว่าเออนั่นแหละคนเรารับความจริงไม่ได้ อยากให้แต่คนยองคนถองแต่ของ ป้าแต่คือผู้ดีผู้งามแท้แต่คือหางไม่ดีใจแท้ใครว่าจะอ่อนแท้คุณน่ะ เชียร์น้ำเขาหลงคำคนบอกนั่นน่ะ นั่นน่ะ เพิ่นว่าให้พยายามฝึกอีกรักไว้เทไปน้ำข้าปากน้ำร่องปากของคน คือรังคนหันเขาว่าขี่ได้ไว้กะเครียดให้เขาว่าเว่าน้ำเขาสิกูเช่าไปแล้วมันว่ากูผู้ให้ว่าจ้ะ มันกับผู้ให้อีหลีเนาะจักสิว่าจังไร ขี่ได้ขี่เล่กันยังไง รักตัวเองเมื่อไร เขารังคน ป้าคือปากเวอร์แท้คือยิ้มเราด้วยแท้ ว่าคักว่าแม่ ยิ้มเราด้วยว่าเครียดให้ไผเราไม่ใจยิ้มดังเหลียวว่าค่ะเราจะไผที่ว่าเราอีพอเออเทปเล่มเลยเรื่องนี้ละว่ากันว่า เราจะไผที่ว่าว่าเป็นหยังเราว่ากัน ว่าละดีแล้วดีแล้วเออ
ครับ
ปฏิบัติตัวให้ดีทำดีคิดดีบารมีจะได้เกิดแล้วลูกเด้อ
ครับ
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างด้วยบารมีขององค์ปู่ของเฮาปู่ใหญ่ของเฮาปู่ที่ผักขาวเออเพิ่นพาลูกเฮ็ดพาลูกถาง พาลูกร้าน ทางบารมีทางบุญทางกุศลให้โลกเฮาอยู่ได้ ให้ชนะโรคภัยไข้เจ็บเด้อลูกเด้อ
ครับ
มาบักหอยแขนกันไปอธิษฐานจิตลูก มีอยู่ที่ใจแล้วลูกอันใดก็อยู่ที่ใจได้ให้ปฏิบัติเอา ฝึกจิตเอาลูก
ปูมุ่นเนี่ยปู ครับของแตงโมครับ
เออมาข้าจะเบาหรือตั้งท่านเราว่าแรงแรง
เอฟซีแตงโม
เอา ของแตงแตงโมลูกโตมาเด้อ
ครับ
ยิ้มแล้วรวยยิ้มอยู่หั่นละเออหาหาไม่ชมไม่หลับไม่ชมไม่หวานนะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงเมื่อไหร่น้องหายทองไหลว่า
ครับ ครับผม
ไหลว่าแตกงาม งามงาม
สาธุ
เอาได้รับแล้วได้รับแล้วอันนี้ครับใคร
จ้าปู่ เอฟ ซี เจเอกรางวัลจ้าปู่
โอ้ท่าทางเลย แค่นั้นก็ต้องไม่ท่าทาง
<laughs>
การรับขันระวังหกระวังระวังหกระวังหกแกงว่าว่าจะว่าว่าว่าหัวหนองนักแกงไว้ แกงไว้อยู่พอกับแกงจานด้วยกัน
เอาหกอีกปู
ว้าวหกอีหลีเห็นไหม
โอ้หกอีหลี หกอีหลี
เห็นไหมมันไม่หก
หกอีหลี
ว่าคักว่าแน่ว่าว่า
แม่น้ำน้อยเขียวให้ปู
คักว่าว่าหกคักว่าว่า
หกอีหลี
จังมันให้เฮ็ดเบิ่งคักเนาะ
โอ้เฮ็ดให้มันครับปู
เฮ็ดให้เบิ่งคักคักหกว่าว่ามาม้วนไปหนาใช่ว่า
หกพักไปปู
ว่าที่เขาว่าว่าจะม้วนต่อเขาได้ม้วนไปหนา
อืม
ชะอย่าพอเห็นว่าชะอย่าพออยากแสดงวิราอะไร ว่าหูจักคนเมาบ่ ไม่ต้องถือคนว่าไม่ต้องท้าคนเมา
อืม
แล้วจะอวยพรให้ใคร มันไม่เหลืออะไรเลยเห็นไหม
เหลือแต่จาน
อ๋อเหลือจริงเดี๋ยวรางวัลไป ว่ามันจะอยากหัวใช้อีพอว่าท่านเร่งรีบล่าไปเนาะ
ไม่เหลือกิ่งเดียวในจานขันหาเนาะปู่
เอามันเป็นจังสันมันเป็นจังสันเอาเอาเอา พ่อให้เด็กชื่อๆนั่นแหละ ขั้นว่าเฮ็ดกับว่าอะไรหัวขั้นว่าตกหัวกับว่าอะไรอาบน้ำผู้รักคนนั่งหายก็เห็นจานอีพอเติดได้หัวว่าตอนเงาดอกอีพอ จังมันพอจังมันเออ เอาหายไม่จบไม่หลับไม่จบไม่หวานหายเงาไหลมาหายท้องไหลมาแล้วลูกเด้อทุกผู้ทุกคน อยู่ดีไม่แห้ง ป้าที่เท่ามันคือหก เป็นหนังมันคือหก นี่แหละครับว่าแสดงอภินิหาร อภินิหารไม่จริงเห็นไหมแต่เงินอยู่ในจานแบบยังหกได้
อืม
นับภาษาอะไรคนเดินจะไม่หกล้มนับภาษาอะไร คือเลขถือว่ามีความเสี่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง แม่นวะ
ครับ
จ้า
ปอพิจารณาในการรับชมเท่านั้นเอง คักแน่วะ คักแน่ก็ได้เพราะว่า ก้อนหินกับก้อนหินพิเศษ พอมาถือว่าเป็นของดีพ่อ ก็แล้วแต่จะพิจารณา พิจารณา มีห้า และก็มีเจ็ดและก็มีเก้า พิจารณา ทำไมมันถึงหกพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน พ่อแสดงอภินิหารเนาะ มันก็เป็นจังสันตัว อย่ามาไก่พอแล้วอีนั่งกองกาย ระวังถูกลูกหลงนะพ่อไม่ได้ไม่ได้ว่ากาไก่อีกแล้วว่าท่าน อีพ่อคว่ำจานว่าได้คว่ำไม่คือเขาไม่ว่าท่าน เออบักหัวหยังบักหัวขอดนะจะมันเธอไอ้หยังหรอ อันร้องเพลงน่ะนะย้อนไม่คือตกขนาดผักมาจากคนนั้นไม่พอหวัง แขนพักกระเต็มข้อ มือไหนเวิร์กพาสิพ่อขล่มเนาะ พ่อสิทำทาดึงค่อยๆน่าเห็นเลขเจ็ดเห็นเลขเก้า บางคนก็เห็นเลขหก นั่นแหละแล้วแต่ว่าเราไม่ไผมั่งนะลูกเด้อ พ่ออันท้องโตเลยพ่อระวังนะพ่อนะ อย่าให้พ่อฉุนนะ
อืม
อย่าให้พ่อฉุนนะ เป็นยังคือที่ฉุนพ่อเป็นยัง เป็นยังพ่อคือที่ฉุนเออ กูพ่อน่ะกินเมื่อ พอข้าจะเบา เลี้ยวไปเมื่อแอบ ป้าที่เขาถือว่าได้ฉุนสักก่อนดีกว่า กินยังกับว่าตรงไว้ให้กันกันยังว่าเพิ่งมีข้าเบาข้าเบาเด้อ กันยังว่า เบาเด้อว่าสิกินได้จังไรปูผู้มาโทษเอาโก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 เป้าผู้หางว่าทาง เป้าผู้หางเดี๋ยวจัดการเองว่าทาง เกี่ยงตาไปเบิ่งได้อยู่จานว่าไม่ใช่
อื
ป้าที่เขา ว่ากินก้อยกุ้งหมดก่อนกัน แทบหลายว่ากัน กุ้งแช่ฉันหลังน่ะ ก้อยกุ้งกุ้งแช่ฉันหลัง กุ้งก้อยกุ้งนั่น
นะ
อีนางกองก้อยว่ากุ้งแช่น้ำป่า แต่ว่าพอเออก้อยกุ้งนั่น
ปูจะย่างใส่ตีนเหรอปู
ยักยัก เอาน้ำมะพร้าวมาก่อน
อืม
ถ้าอย่างนั้นไม่ได้นะ